โอเค อันนี้ให้ดูเคส ไปเรื่องสำคัญ เรื่องนี้สำคัญเลย คือเรื่องของการทำ Money Management ขออนุญาตยืนบ้าง นั่งนานแล้วจะเมื่อย หนังสือเรื่อง Money Management มีหนังสือสำคัญอยู่2เล่ม นะครับ ที่ผม ใช้ แต่แนะนำให้อ่านเล่ม ปกขาว Trader Money Management System ของ Bennett McDowell เล่มนี้อ่านง่าย ส่วนของเล่มปกเหลือง อ่านยาก เพราะส่วนใหญ่เป็นงาน Research เป็นงานวิจัย แล้วก็มีข้อมูลเชิงสถิติแน่นไปหมดเลย ถ้าไม่ใช่สายแบบชอบงานวิจัย อย่าไปอ่านปวดหัว จะเสียสติเอา นะครับ เล่มนี้เหมือนมีคนแปล แต่ไม่ชัวร์ว่าแปลแล้วได้เรื่องไหม นะครับ ตอนผมอ่านผมก็อ่านจากKindle ก็โหลดซื้อจาก Amazon เข้า Kindle นะครับ อ่ะ การ scale port นะครับ summary จากหลายๆเรื่องหลายๆความรู้เนาะ อันแรกเราต้องคาดหวังกำไรที่คุ้มความเสี่ยง อันที่สองเราต้องควบคุมการขาดทุนของเราได้ อันที่สามเราต้องเข้าใจเรื่องผลตอบแทนทบต้น และอันสุดท้ายเราต้องกระจายความเสี่ยงให้เป็น นะครับ มันถึงจะทำให้พอร์ตเราโต ไม่งั้นคุณอาจจะเทรดได้เทรดเสียสุดท้ายพอร์ตย่ำอยู่กับที่พอร์ตไม่โต พอร์ตไม่เปลี่ยนหลัก นะครับนั้นคุณต้องคุมสี่เรื่องนี้ให้เป็นแล้วเดี๋ยวพอร์ตมันเปลี่ยนหลัก คราวนี้ part ต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ย จะมีตัวเลขเยอะ ดังนั้น ตั้งใจนิดนึง ในหนังสือเล่มปกเหลืองเขาจะพูดถึง คำสี่คำนี้ว่ามันมีความสัมพันธ์กัน อันแรกคือ ROR หรือว่า Risk of Ruin ก็คือ เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่พอร์ตจะระเบิด ในภาษาผมนะ ผมใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่พอร์ตจะระเบิด มีมากน้อยแค่ไหน ซึ่ง มันขึ้นกับตัวแปร 3 ตัวครับ ตัวแรกเปอร์เซ็นต์ win ตัวที่ 2 profit ต่อ loss และตัวที่ 3 เปอร์เซ็นต์ risk ของเงินต้น เปอร์เซ็นต์ risk of capital คือความเสี่ยงของเงินต้น ว่าคุณตั้งความเสี่ยงของเงินต้นไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันคืออะไรบ้าง ใครไม่เคยได้ยินคำสี่คำนี้เลย ขอดูมือหน่อย หรือเคยได้ยินแค่บางคำก็ได้อะ Payoff ratio เคยได้ยินไหมเคยได้ยินเนาะไม่เคย Reward to risk risk to reward ratio เคยได้ยินไหมเคยเนาะต่างไงกับ payoff ratio เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง การวัด performance port จะมีตัวแปรในการวัดอยู่หลายตัว ตัวแรก reward to risk ratio หรือ risk to reward ratio หรือ RR อันนี้เป็นตัววัดต่อการเทรดซื้อขาย1 cycle 1 cycle คือซื้อและขาย realized profit นะครับว่าเราวางไว้ยังไงบ้าง ถ้าเรายังไม่ได้ซื้อขาย เราแค่ทำแผนจะซื้อจะขาย แปลว่าตอนที่เราเข้าซื้อ ตอนที่เราทำแผนเทรด แผนซื้อขาย เราจะมีตัวเลขหลักๆอยู่ 4 ตัวครับ ตัวที่ 1 ราคาซื้อ ตัวที่ 2 ราคา cut stop loss ตัวที่ 3 ราคาที่คาดว่าจะได้ขายทำกำไร ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเราคิดไม่ออก เราก็เอาเป้าที่นักวิเคราะห์เขาวางให้ ว่ามันควรจะไปถึงที่เท่าไหร่ หรือเราดูจากกราฟเราก็ดูจากแนวรับแนวต้านในอดีตก็ได้นะครับ ตัวเลขที่ 4 คือตัวเลขจำนวนหุ้นที่จะซื้อ อันนี้คือตัวเลขที่อยู่ในแผนการเทรด ดังนั้น <coughs> ราคาซื้อลบราคา stop คือ maximum loss ราคาซื้อลบกับเป้าที่จะขายทำกำไรคือ expect profit จับหารกันเรียกว่า RR reward to risk ratio หรือ risk to reward ratio นั่นเอง เปอร์เซ็นต์ win คืออะไรครับ จำนวนการเทรดซื้อขายที่ realize profit แล้วได้กำไรมีกี่เทรด ซื้อขาย realize profit แล้ว 50 รอบกำไรกี่รอบ นั่นคือเปอร์เซ็นต์ win ขาดทุนกี่รอบ นั่นคือเปอร์เซ็นต์ loss นะครับงั้นเราจะ track ว่าเปอร์เซ็นต์ winning ratio ของคุณเป็นเท่าไหร่ ซื้อติดดอยไม่ได้ขายไม่นับ ตัวชี้วัดตัวที่ 3 profit factor profit factor ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ <coughs> จำนวนเงินที่ทำกำไรได้หมด สมมติคุณเทรดมา 50 เทรด คุณเปอร์เซ็นต์ win 50-50 แปลว่าคุณทำกำไรได้ 25 เทรด stop loss 25 เทรด แปลว่าคุณกำไร 25 เทรด กำไรทั้ง 25 เทรด รวมกันเป็นเงินกำไรเท่าไหร่ตั้งไว้ เช่นคุณเทรดมากำไร 25 เทรด รวมกันได้ 2 ล้าน คุณก็ตั้งไว้ 2 ล้าน ขาดทุนเท่าไหร่
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
เขาวางไว้ สมมติบอกว่าขาดทุนล้านหนึ่ง แปลว่า profit factor คูณ2ต่อ1แปลว่าสุดท้าย totally คุณก็ยังกำไร 1 ล้าน แต่ถ้าคุณเทรดได้กำไร 500,000 25 ไม้ อีก 25 ไม้ขาดทุน 5 ล้าน แปลว่า 500,000 ต่อ 5 ล้าน profit factor คูณ 0.1 แปลว่าหายนะเกิด ถูกไหมแปลว่า net net แล้วคุณขาดทุนไป 450,000 ไอ้4ล้าน5ถูกไหมครับ ดังนั้น profit factor ที่ดีควรจะเป็นจำนวนเต็มขึ้นไปไม่ใช่เศษส่วน ควรจะเป็น2ต่อ1เป็นอย่างน้อย หรือ3ต่อ1ขึ้นไปถึงจะดี แต่ profit factor ไม่ได้สะท้อน performance คุณ เพราะอะไรครับ คุณอาจจะมีไม้ฟุกๆ ได้แบบไม้ใหญ่มากไม้หนึ่งแล้วมัน cover loss หมดเลย แปลว่ามันไม่ได้แสดงความนิ่งของการเทรดของคุณออกมา payoff ratio ครับ เป็นความนิ่ง ความนิ่งคืออะไรครับ มันคือ average เอา win amount มาหารครับ ว่าคุณได้ average เท่าไหร่ กับ loss amount มาหารว่าคุณได้ average เท่าไหร่ มันจะเป็นค่าเฉลี่ยกำไรต่อ1เทรดนะครับ ค่าเฉลี่ยกำไรต่อ1เทรด และค่าเฉลี่ยขาดทุนต่อ1เทรด แล้วจับหารกันได้ payoff ratio ตัวนี้จะเป็นตัววัด performance คุณอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ ว่า performance คุณนิ่งพอไหมนะครับ ถ้าคุณได้ payoff ratio เกิน 1 ดี payoff 1.5 ดี payoff 2 ดีมาก 2.5 3 ขึ้น โอ้โห โคตร excellent นะครับ และตัวสุดท้ายครับ commission ratio เอา กำไรกับขาดทุนลบกัน เขาเรียกว่า gross profit กำไรจากการเทรด20 ไม้ กับขาดทุนจากการเทรด20 ไม้ ลบกันก็คือเอา winning amount กับ loss amount เนี่ยลบกันได้ gross profit แล้วคุณเอาค่าธรรมเนียมมาตั้งหารด้วย gross profit ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ควรจะได้ค่าออกมาต่ำๆเพราะการที่คุณเทรดเข้าเทรดออกเยอะแล้วคุณได้กำไรเยอะมาก แต่คุณก็จ่ายคอมมิชชั่นให้ marketing คุณเยอะ ไม่ดี ไม่ดี commission ratio ไม่ควรสูง นะครับถ้า commission ratio สูงแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณเทรดแคบๆไม่กี่ช่องออกไม่กี่ช่องออกแล้วเทรดในปริมาณเงินเยอะๆค่าธรรมเนียมคุณเลยสูง นะครับเทียบกับกำไรคุณได้คุณอาจจะเทรดแบบโหพี่ไม้นี้ผมเทรดได้ 200,000 สุดยอด วันเดียวได้แล้ว 200,000 ถามแล้วจ่ายค่าคอมไปเท่าไหร่ จ่ายค่าคอมไป 20,000 อัดไปเท่าไหร่ล่ะ อัดไปกี่ล้านหุ้น เทรดแล้ว 4-5 ช่องออกใช่ไหม คือเห็นแบบนี้รู้เลย นะครับ ซึ่ง อันเนี้ย ถ้า commission ratio สูงเกินไปอ่ะไม่ดี แปลว่าคุณมีความเสี่ยงในการเทรดระยะสั้นๆคุณเป็น short term play short term trade ซึ่งสุดท้ายแล้ว totally อ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ บางโบรกเนี่ยเขาจะมี point ให้คุณไงคุณเทรดเยอะเขาจะมีสะสมแต้มใช่ไหม คำถามคือคุณสะสมแต้มเนี่ยพอสิ้นปีคุณเอา point ไปแลกสตาร์บัคได้มูลค่าเท่าไหร่อ่ะ บอกโอ้ยพี่สบาย สิ้นปีนี้ผมแลกสตาร์บัคได้ 50,000 ไม่ต้องคิดถึงเลยค่าคอมคุณจ่ายไปหลายปีแล้ว แม่งน่ากลัวมาก อ่ะ
อาจารย์ครับนิดเดียวครับอาจารย์ย้อนไปนิดเดียว
ครับ
ไอ้ pay off ratio เนี่ย เราเอา average winning ก็คือจำนวนเงินที่ win หารด้วยครั้งที่ win ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้างล่างก็เอาจำนวนเงินที่ loss หารด้วยครั้งที่ loss
อ่ะทำให้ดูแบบนี้
จะได้เห็น
ทำให้ดูแบบนี้ สมมุตินะครับ เทรด100เทรด นะเทรด100เทรด เปอร์เซ็นต์ win 50แปลว่า win 50 loss 50ถูกไหม Profit Factor กำไรจากการวินทั้งหมด ผมบอกว่าอ่ะ10 ล้าน Loss amount กำไรจากการ loss ทั้งหมด ผมบอกว่า 5 ล้าน โหแม่งขาดทุนเยอะว่ะ จับหารกันเท่ากับ 2 อันนี้เรียกว่า profit factor payoff เอา 10 ล้านหาร 50 ไม้ที่วิน เอา 5 ล้านที่ loss หาร 50 ไม้ที่ loss แล้วจับหารกัน เรียกว่า payoff ratio นะครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างนะครับคำถัดไปที่เราจะต้องเรียนรู้คือ percent risk of capital 2% risk of capital เป็นมาตรฐานสำหรับการเทรดแบบปกติ คืออะไรครับ เงินต้นคุณมีเท่าไหร่ในการลงทุนหรือการเทรด เราไม่รู้หรอก แต่ต่อการเทรดเข้าออกหนึ่งรอบ คุณห้ามขาดทุนเกิน 2% ของเงินต้น 2% ของเงินต้นไม่ใช่เงินที่คุณซื้อหุ้น แต่เป็นเงินทั้งหมดของพอร์ตลงทุนของ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000